นานอยู่ค่ะ
เรา
ค่ะ
เรา ปฏิเสธ
อะไรนะคะ
ปฏิเสธข้อหาไหมหรือว่ารับข้อ
ให้การปฏิเสธ
เขาแจ้งกี่ข้อหาสามไหมตกลงสามข้อหานะ
สามค่ะ ค่ะ
แล้วเราปฏิเสธเลยไหมครับ
ก็ ยังค่ะตอนนี้ก็ใช้เอกสารก่อนเฉยๆ
อื
ค่ะ
ม ไม่หนักใจเนาะ
เครียดนะเนี่ยนะ
ไม่ค่ะ
สอบตั้ง5 ชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
หนูเหรอ
เออตั้งแต่ 10 โมงอ่ะ
เขาเอาโทรศัพท์ไปดูดข้อความค่ะ
อ๋อไม่หนักใจเนาะ
อ๋อ
ไม่ค่ะไม่
อืม
เราปฏิเสธแล้วเดี๋ยวก็สู้คดีกันไป
ใช่ค่ะ
วันนี้เตรียมอ๋อเขาเดี๋ยวเขาปล่อยตัวอยู่แล้วไม่ต้องประกันตัว
อืม
อ๋อไม่ต้องค่ะ
ครับ
แค่มารับทราบข้อกล่าวหาเฉยๆ
ทำประวัติเลย
ค่ะ
มีแจ้งข้อหาอะไรบ้างฮะ
ทำประวัติเลย
รีดทรัพย์กรรโชกทรัพย์แล้วก็
รู้แล้วรู้แล้ว
อะไรอีกสักอย่างจำไม่ได้
แล้วข้อเท็จจริงเป็นไง ข้อเท็จจริง
อะไรนะคะ
ข้อเท็จจริงเป็นไง
เดี๋ยวอยู่ในสำนวนนะคะเดี๋ยวต้องให้ทาง
เหรอ เขากล่าวหาเราไง ใช่ไหม
แล้ว
ค่ะ
เราปฏิเสธหมดเลยสามข้อกล่าวหาใช่ไหม
เราคืนมายังตังค์
ใช่ค่ะ
แล้ว 300,000เราคืนเขาไปยัง
อันนี้ขอไม่ตอบเพราะอยู่ในสำนวนแล้วค่ะ
อื ม นิดนึงก็ได้นะ แล้วมันจริงหรือเปล่า
อะไรคะ
จริงอ่ะอย่างที่เขากล่าวหาเราหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงเนาะ
ค่ะ
มันเป็นเงินค่าอะไร
เอ่อ <laughs> เดี๋ยวค่อยตอบแล้วกันนะคะพี่
อืม
ค่ะ
ครับ
คุณปอคะเดี๋ยวรบกวนขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมเดี๋ยวขอให้ปากคำก่อนนะคะ
อีกนานไหมอะคะ
ยังไม่แน่ใจค่ะ
เบื้องต้นเรารับสารภาพหรือว่าปฏิเสธอะไรยังไงอะคะ เรารับสารภาพหรือว่าปฏิเสธอะไรยังไงคะ
แป๊บเดียวได้ไหมคะสัมภาษณ์ ขอโทษนะคะขอโทษนะคะเดี๋ยวออกมาค่ะเดี๋ยวออกมา
น่าอีกนานไหมคะ
สักพักหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคสลับกันค่อยๆ เดี๋ยวค่อยมาอีกทีนึง
ใช่ใช่เดี๋ยวเออเลยค่อยๆกันบังกันเดี๋ยวเขาว่า